นอถุงเงินเจ้าคือพญาสร้างใหญ่ มาขอพรจากท่านขอให้รู้ลาบใดอันเงินล้านใส่กระเป๋า นี่แล้วขั้นแม่นใดขี่สร้าง กั้งห่มเป็นพญา
คิดไป คิดไปให้เพิ่นเห็นสร้างนะให้เห็นสร้างนำ
ยาสุลืมเช่าหน้าผู้ขี่ควายนอนคอนกา
เอาถอย เอาอีแม่เตือนไงก่อน
ขั้นได้เป็นอัญญาแล้วบ่ลืมเฮาผู้ลูกไผ พญาสร้างเฮาเอ้ยเป็นใหญ่แล้วบ่ลืมพี่น้องราษฎร โอ้หนอนางผมหอมลูกสร้างตั้งแต่เก่าในนิทาน จังสั้นแล้วนอเจ้า สร้างหอห้องให้ลูกลาผมหอมนางตั้งแต่เก่า
ถุงเงิน
เอาสาธุเด้อพญาสร้างเพิ่นสร้างหอสร้างห้องให้ลูกสาวนางผมหอมตั้งแต่ข้าวนิทานแต่กี้เด้อ
ถุงเงินแม่
พี่น้องเด้อ
เพิ่นคือถุงเงิน
ถุงเงินเด้ยขอให้เงินค้ำแก้วไหลมาคือน้ำลังลูกนั่งก็ให้ได้เงินล้านใส่กระเป๋าโอ้ยเงินล้านใส่กระเป๋า นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นเด้อพญาถุงเงินเด้ยนอนตื่นขอให้ได้เงินแสน ขั้นบาแบนมือมาให้ได้แก้วคำสั่งลูกนั่งก็ให้ได้เงินล้านใส่กระเป๋าเงินล้านใส่กระเป๋า
นั่งลง นั่งลง เอาฟังลำฟังฟังลำนั่งฟังลำ
เอา สาธุเด
ให้เพิ่นนั่งฟังลำเอา
้อพญาสร้างเอ้ย
ให้เพิ่นนั่งฟังลำอ่ะแม่ลำต่อเลยครับ
นี่แล้วเนาะเพิ่นว่าฟังเด้อพวกพี่น้องมาฟังอีกตอนสองตอนผมหอมเป็นสาวอยู่เน่าดอมสาง
ลงก่อนไงวิท ย์ลงก่อนไงวิทย์ลงก่อน
เน่าในห้องห้องบอนอยู่
เอา
เน่าในห้องห้องบอนอยู่
เอา อ่าถุงเงินนั่งฟังลำนะครับผม
พญาสร้างแต่งไหถุงเงินเจ้าจังแม่นดี สาธุเด้อ พ่อพญาสร้างเอ้ยผู้ขานั่งผมหอมแต่ศาสตร์ก่อนเด้อปีนี้เดี๋ยวนี้ได้เป็นหมอลำหมอลำผมหอมสกุลไทยเด้อเจ้าค่ะเด้อ สร้างลงไปอาบน้ำอยู่ในห้องวังหลวง สาธุเด้อผู้ขากับทั้งญาติพี่น้องมาขอพรให้ลูกหลานมีความสุข
เอา
ให้ลูกหลานมีความสุขถูกอย่าวนมาไกล นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน ขั้นว่าแบนมือมาให้ได้แก้วคำสั่งลูกนั่งก็ให้ได้เงินล้านใส่กระเป๋าเงินล้านใส่กระเป๋า สาธุเด้อให้ลูกหลานร่ำรวยเด้อพญาสร้างมาเหยียบหน้าพญาสร้าง มาเหยียบเมืองสิหงเฮืองเหลืองเหลือมบ้านเลขที่หนึ่งสี่หาเด้อ เอาสาธุ ให้ขอพรจากพ่อพญาซา ให้ลูกหลานถือ
ขออีกหนึ่งนาที
รางวัลที่หนึ่งเด้อให้คนซาตึงตึงเหนือใต้ได้ซาลือสาธุกันหน่อย แม่ย่า อืม สาธุให้มีโชคเด้อขะหน่อยเด้อสิสร้างหอสร้างโห้งให้อยู่หมอนนี่เด้อ สร้างโห้งเฮือนใหญ่เด้อ อาสาธุ
อ่าน้องถุงเงินก็มาเอ่อเจอคุณแม่นะครับ
อ้าวถุงเงินเด้อ
คุณแม่เป็นศิลปินนะครับ
จ้า
ผมเป็นแม่เป็นศิลปิน
เออหมอลำผมหอมสกุลไทยค่ะ
คุณแม่เป็นหมอลำผมหอมนะครับ สกุลไทยอยู่ที่ มุกดาหารนะครับ คุณแม่
ค่ะบ้านนาสโน
วานาสโนนะครับ พอดีคุณแม่ก็เลยแต่งกลให้น้องถุงเงินนะครับเมื่อกี้นะครับ คุณแม่
จ้า
เอ่อผมหอมนะครับ สกุลไทยนะครับ
จ้า
แต่งกลให้น้องถุงเงินเราน้องถุงเงินเรานั่งฟัง แบบเรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ดื้อเลยนะครับ นั่งฟังกรของคุณแม่นะครับ ขอขอบคุณพระคุณคุณแม่มากนะครับ ผม
ค่ะ
ที่แต่งกรให้น้องถุงเงินนะครับผม
ค่ะถุงเงินเด้ย
อ่า วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ผมหอมนะครับถึงที่บ้านเลยนะครับ
ผมหอมจ้าแม่หมอลำผมหอมจ้า
ผม อ่าคุณแม่ก็เลยได้แต่งกรเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่งกรให้น้องถุงเงินนะครับ
จ้า
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงเงิน แล้วก็คุณแม่ผมหอมของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ น้องถุงเงินมาถึง แล้วนะครับ สวัสดีครับและน้องถุงเงินสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับและสวัสดีคร
สัาธ
บ ฝากกดไลค์กดแชุร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ
สาธุ